But it's absolute. Abs.
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะพามารับชม Next Gen Ranger Sport นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว สี่ ประตูนะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ Sport ก็จะเป็นตัว สี่คูณสองนะครับรุ่น Sport ของเรามีตั้งแต่เกียร์ธรรมดานะครับแต่เกียร์ธรรมดาเนี่ยนะครับทาง Ford เราหารถได้ยากมากๆเลยจะจะเริ่มเลิกผลิตแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัว สี่คูณสองนะครับแล้วก็จะมีรุ่น สี่คูณสี่ ด้วยและพิเศษเลยตอนนี้นะครับเรามีตัว สี่คูณสอง ที่ตัวบวกแพ็กเกจนะครับตัวนี้ก็จะมีเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับตัวแพ็กเกจ B นะครับที่ Ford กำลังจะมีเริ่มจัดจำหน่ายนะครับตอนนี้รถมีมาจำนวนจำกัดนะครับถ้าอยากได้ยังไงด่วนโทรมาหาอันได้เลยนะครับเดี๋ยวอันจะพารับชมการตกแต่งของเจ้าตัวสปอร์ตคันนี้นะครับว่าเรามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับตัวรถถึงออกมาดูดีมากๆเลยคันนี้ตกแต่งไม่เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการรับชมกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของด้านหน้าของเรานะครับคันนี้ก็จะดูแปลกตาไปนะครับเพราะว่าเรามีการเปลี่ยนชุดหน้านะครับถอดกันชนหน้าเดิมออกใส่กันชนหน้าที่เป็นตัวของ Raptor นะครับตัวนี้นะครับชิ้นกันชนหน้านี้นะครับที่เป็นของตัวทรง Raptor เลยนะครับมาพร้อมกับในส่วนของกระจังหน้า ตัวนี้กระจังหน้าก็จะเป็นตัวทรง Raptor อีกเช่นกันนะครับมาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร F O R D นะครับด้านบนมีไฟ แอล อี ดี สีส้ม สาม จุด สำหรับไฟหน้าของเราก็เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector มาให้แล้ว มีเส้น Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่เป็นแบบ C-Clamp ให้ด้วย ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี สำหรับตัวรุ่นสปอร์ตของเรา อ่า นี่ครับ นี่ตัวรถด้านหน้าที่แปลงชุด ด้านบนฝากระโปรงเดิมๆของตัวรถนะครับ ถ้าสังเกตนะครับก็จะเห็นเป็นเหมือนเส้นนะครับ ตัวนี้ก็ฝากระโปรงก็ไม่ได้ราบเรียบเหมือนกับตัวก่อนหน้า Next Gen นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของมีมิตินะครับ มีในส่วนของอ่านูนนะครับต่ำตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการวิ่งได้ดีเป็นเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ นี่ครับคิ้วล้อตัวนี้ก็เป็นคิ้วล้อที่ต่อเนื่องจากชุด Raptor ของเรา อ่าก็จะเป็นสีดำล้วน ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับครอบคิ้วล้อเดิม สาม นิ้วของเราไว้นะครับล้อแม็กสปอร์ตเดิมๆแล้วเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นิ้ว คันนี้เราเปลี่ยนอัปเกรดใหม่นะครับเป็นล้อแม็กลายมาเวลนะครับมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับตัวนี้สเปคยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้ก็เป็นยาง All Terrain สามารถวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระเดี๋ยวเรามาดูตัวดอกยางกันดีกว่านะครับนี่ครับตัวดอกยาง สำหรับตัวรุ่นสปอร์ตของเราช่วงล่างของเราก็จะเป็นแบบ monotube นะครับก็จะได้ในเรื่องของความนุ่มนวลที่มากขึ้นนะครับมากกว่าตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าของเราก็จะเป็นในส่วนของดิสเบรกด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกมาพร้อมกับ เอ บี เอส อี บี ดี กระจายแรงเบรกนะครับระบบลอมป้องกันการพลิกคว่ำก็มีมาให้แล้วด้านข้างก็บอกว่ารถยนต์ของเราตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบตัวนี้ซิงเกิลเทอร์โบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตร ตัวครอบกระจกเขาก็จะเป็นสีออกกาไฟนะครับตัวนี้ นะคันนี้ตัวรถสีเทา บันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับกันสาดทั้งสี่จุดรวมถึงฟิล์มรอบคันเราติดเป็นฟิล์มแบบเกรดเซรามิกนะครับ รองเบ้ามือจับกันรอยเราติดให้ทั้งสี่จุดเลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายของตัวกระบะนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ roll bar เหล็ก Outlander นะครับตัวนี้ก็ตัวยอดนิยมเลยนะครับ มีในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้ถังน้ำมันจุแปดสิบลิตรเติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด นะครับถ้า บี เจ็ด ไม่มีสามารถเติมดีเซลตัวธรรมดาได้ ตัวธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นดีเซล บี สิบ หรือดีเซลตัวพรีเมียมก็ได้ นี่ครับด้านท้ายของตัวรถมีบันไดเหยียบด้านข้างตัวรถมาให้ด้วยอ่า เดี๋ยวเรามารับชมด้านท้ายของตัวรถกันด้านท้ายไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี แล้วตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี ครึ่งตอนบนนะครับยังไม่เต็มระบบเลยถ้าเต็มระบบเนี่ยจะมีอยู่ในตัว Wildtrak ตัวท็อป แล้วก็ตัว Raptor ฝาท้ายของเราจะมีเส้นผ่อนแรงมาให้แล้วก็จะช่วย save น้ำหนักลงไปได้เปิดปิดได้ง่ายมากๆไฟเบรกดวงที่สาม กล้องถอยหลังนะครับที่ใต้โลโก้ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาดสิบนิ้วของเรากันชนท้ายของตัวรถ อ่านี่ครับกันชนท้ายก็จะเป็นสีออกกาไฟนะครับตัวนี้ยางอะไหล่เราก็มีมาให้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูมุมกว้างแบบด้านหลังกันดีกว่านะครับสำหรับ Ranger Sport นะครับตัว Sport ก็มีในส่วนของด้านในที่เป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับมี Smart Keyless นะครับตัวนี้ ล็อกรถใครล็อกรถที่เบ้ามือจับได้มี Push Start อ่า มีไฟหน้าออโต้นะครับสามารถปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้าได้หน้าจอเรือนไมล์ขนาดสิบนิ้วพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้ว หน้าจอกลางขนาดสิบนิ้วอีกเช่นกันนะครับตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแท่นชาร์จไร้สาย ช่อง ยู เอส บี มีให้สองช่องนะครับ Type A Type C นะครับโหมดการขับขี่เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้รวมถึงเกียร์อัตโนมัติหกสปีดมีเกียร์ที่เป็นตัว M ด้วยตัวนี้ก็ทำงานเหมือนกับเกียร์ manual เลยนะครับ อ่าก็เป็นหกสปีดอีกเช่นกันนะครับตัวเบาะนะครับก็มีปั๊มคำว่าสปอร์ตนะครับ อ่าเนี่ยครับ จะปั๊ม ตัวคำว่าสปอร์ตไว้ที่เบาะหนัง อ่าเนี่ยครับตัวเบาะ ตัวเบาะก็ปรับได้ หก ทิศทางนะครับ ขึ้นลงนะครับ สูงต่ำแล้วก็เดินหน้าถอยหลัง ภายในของตัวรถ รุ่นนี้สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับ มีแอปพลิเคชัน Ford Pass เช็คตำแหน่งตัวรถได้ กระจกด้านข้างก็จะเป็นออโต้ฝั่งผู้ขับขี่ การเติมน้ำมันรถ Ford นะครับ เพียงแค่กดคลาย central lock ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคลายล็อกฝาถังน้ำมันแล้ว ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายมือ อ่า เนี่ยครับ ตัวนี้ก็ภายในฝั่งผู้ขับขี่ อ่า ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตอนหลังก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับ รุ่นสปอร์ตก็จะมีแอร์ตอนหลังนะครับ มีช่องโวลต์ไฟนะครับ ไว้ชาร์จไฟหนึ่งช่องนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวสปอร์ตสีเทานะครับ ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ ถ้าลูกค้าจะอัปเกรดจากตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ก็แนะนำเป็นรุ่นสปอร์ตได้เลยสำหรับโปรโมชั่นนะครับ รุ่นสปอร์ตของเราตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดสูงสุดให้ หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ หรือลูกค้าสามารถเลือกเอาส่วนลดเนี่ยมาเป็นของแต่งได้อยากแต่งแบบไหนเพียงแค่บอกอันมานะครับ หรือแบบที่สองอันมีโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เลยนะครับ ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหน เพียงแค่โทรเข้ามาหาอันนะครับ อันจะแนะนำนะครับ แนะนำโดยมืออาชีพรับรองลูกค้าได้เงื่อนไขข้อเสนอ หรือรูปแบบการตกแต่งและที่สำคัญอันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานพร้อมนำรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อั๋นด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ